จริงเปล่า เย้ ไม่ร้องแล้วใช่ไหม โอเคพี่ซีนายฟังมา ไป ใส่รองเท้าครับ
วันที่สองของการไปโรงเรียนของจิ๋วน้อยและพี่ซีนายนะคะ พี่โซนิกก็คือง่วงมากตื่นมาส่งน้องค่ะ เพราะอยากไปส่งน้องที่โรงเรียนนะคะ
จะไม่ร้องแล้วเหรอครับ
ส่วนป๊าป๊าก็ป้อนข้าวกันไปบนรถค่ะ
ไหนขอนิ้วก้อย
ผิดคาดค่ะทุกคนสรุปนางก็ไม่ร้องอยู่ดีค่ะ นางก็สัญญาด้วยว่าจะไม่ร้อง เก่งมากเลยจิ๋วน้อยของแม่
อาปากอ้ำ
ถึงหนูร้องแม่ก็เข้าใจนะ เพราะว่าเราไม่เคยห่างกันเลยตั้งแต่เกิดมานะลูกเนาะ ครั้งแรกเลยก็เป็นธรรมดาที่ต้องคิดถึง พอถึงโรงเรียนก็ดีใจใหญ่เลยค่ะ ร้องเย่เลย พี่โซนิกก็ ดูสิเนี่ย
อ่ะไป
ดูความเรียบร้อยของน้องอบอุ่นสุดๆไปเลยค่ะ
ไปลูกไป
นี้พี่วันนี้พี่ไม่มีเรียนนะคะ ก็เลยมาส่งน้องได้นะคะ
ยิ้มหวานเลยค่ะ
เดินไปเดินมาบางทีคนจะคิดว่าพ่อกับลูกไปแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ เราต้องสแกนบัตรก่อนนะคะทำเองค่ะทุกคน มาโรงเรียนวันที่สองทำเองเป็นแล้วค่ะวิ่งเลย เข้าไปแล้วนะคะ
ห้องน้อง
แล้วดูสิคะ เก็บกระเป๋าเองก็เป็นน่ะ คืออะไรอ่ะ เมื่อวานขนาดมาเรียนแค่สามชั่วโมงนะ
สวัสดีค่ะลูก
วันนี้ยังทำได้เลย ลูกเก่งที่สุดเลย สวัสดีคุณแม่ก่อนลูก
บ๊ายบาย
และแล้วนะคะ
เอาพี่สนิทของน้องหน่อย
หาพี่โซนิกอยู่เป็นเพื่อนน้องหน่อยค่ะ สรุปอีพี่ก็ใจอ่อนค่ะทุกคน
เอาไปส่งน้องในห้องกับพี่สนิทออกมานะ
ลากพี่เข้าห้องไปแล้วนะคะ พี่ก็คือว่าไปร่ำไรอยู่กับน้องค่ะ ผลสุดท้ายอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมทุกคน รอชมเลยค่ะ
จะอยู่กับน้องเหรอลูก ไม่กลับเหรอครับ โอเคบ๊ายบาย โอ้โหเป็นห่วงเป็นห่วงน้องเหรอลูก โอเคโอเค งั้นเดี๋ยวตอนเที่ยงแม่มารับนะคะ โอเค